ครับผม
ผมพระครูสุวรรณมทินรองเจ้าคณะอำเภอโพชัย มีอาการศีรษะสั่น รักษาการเจ้า ขณะนี้รักษาการเจ้าคณะอำเภอโพชัย
ครับ
มีอาการศีรษะสั่น มานานแล้ว
ครับ
ก็เลยมารักษา
ปวดหลังปวดเอวปวดขาเป็นยังไงบ้าง
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วก็ลงไปตามสันหลังแล้วก็ลงไปตามเท้าตามลำขานะเส้น
สายตา
สายตามองไม่ค่อยชัด
ครับ
พอได้มาทำการรักษาเมื่อวานนี้ไม่นานนะท่านอาจารย์
ครับ
มีการตอกให้ไม่นานก็มีอาการดีมากๆเลย เมื่อวานนี้
ครับเมื่อวานนี้ ตอนนี้อาการเป็นไงครับที่เคยเป็นเมื่อก่อน
อาการดีขึ้นนะดีมากๆเลย
ตาเป็นไงตาสายตา
ตาสว่าง
คอที่เคยเมื่อยๆเป็น
คอที่เคย เอียงที่เคย มันเส้นมันตึงเนาะ
ครับ
มัน เส้นมันตึงไหล่ทั้งสองข้างก็ตึง พอมาตอกเมื่อวานนี้กับท่านอาจารย์แล้วอาการมันดีขึ้น
ครับแล้วการหายใจเป็น
การหายใจก็สะดวก
เมื่อก่อนเป็นไงครับ
หายใจมีบางครั้งบางคราวนี่ มันก็เหนื่อยนะ
เหนื่อย
เหนื่อย แต่อาการหอบไม่มีนะแต่มันเหนื่อยอยู่นะ
ครับ หลังจากรักษาเป็นไงครับ
หลังจากรักษา ระยะเวลา ข้ามคืนนี่อาการมันดีขึ้นนะ
เปลี่ยนเลยเนาะ
เปลี่ยนจาก
สัญญาณดีขึ้น
อาการดีขึ้นมากๆนะ
ครับ
วันนี้ก็เลย <laughs> อยากจะมารักษาต่ออีก
ได้ครับได้ครับแล้วขาเป็นไงตอนนี้
ครับ ขาแต่ก่อนนี้ มันชานะ
ครับ
เท้าชาทั้งสองข้าง
ครับ
พอมาทำการรักษาแล้วอาการมันดีขึ้นนะก็เลยอยากจะให้ท่านอาจารย์หมอรักษาต่อ
ครับ ครับผม
ครับ
<laughs> เป็นบุญที่ได้ดูแลครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
ครับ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 
ครับเดี๋ยวจะพยายามถวายการรักษาเต็มที่เลยนะครับ
ครับผมครับผมครับสาธุครับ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 
ครับ ครับครับ